สนับสนุนโดย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา เซเว่น อีเลฟเว่น
สถานการณ์ที่ชายแดนเลบานอนอิสราเอลยังคงตึงเครียดเพิ่มมากขึ้นนะครับอิสราเอลก็ยังคงโจมตีเข้าไปอย่างต่อเนื่องเป็นการตอบโต้ที่ก่อนหน้านี้มีขีปนาวุธเนี่ยถูกทิ้งส่งลงมาในฝั่งของอิสราเอลและส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บนั่นเองนะครับแต่ก็มีความหวังอยู่เหมือนกันณขณะนี้นะครับเพราะว่าทางเลบานอนเนี่ยจะเริ่มการเจรจาขอให้หยุดยิงหรือว่าการปะทะกันชั่วคราวเนี่ยนะครับในช่วงเดือนศักดิ์สิทธิ์เดือนรอมฎอนครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
นาจิบมิคาตินายกรัฐมนตรีรักษาการของเลบานอนเปิดเผยว่าการเปิดเจรจาทางอ้อมเพื่อยุติการสู้รบแนวชายแดนระหว่างเลบานอนกับอิสราเอลและการยุติการเป็นศัตรูกันจะเริ่มขึ้นนะครับคือหมายถึงการเจรจาเนี่ยจะเริ่มขึ้นในช่วงเดือนศักดิ์สิทธิ์รอมฎอนของชาวมุสลิมที่กำลังจะเริ่มในสัปดาห์หน้าแล้วนะครับทางเอมอสโฮชสไตน์ทูตพิเศษตะวันออกกลางของสหรัฐอยู่ระหว่างเยือนเลบานอนคือผู้เสนอการเปิดเจรจานี้และทางเลบานอนก็กำลังศึกษาข้อเสนอต่างๆอยู่นะครับ มิคาติเปิดเผยสาระในข้อเสนอของสหรัฐดังกล่าวว่าเป็นการเสนอให้ปฏิบัติตามมติที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง ของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติที่เคยช่วยยุติสงครามนานหนึ่งเดือนระหว่างอิสราเอลและฮิสบอลเลาะห์ลงได้เมื่อ สิบแปด ปีก่อน ข้อเสนอของโฮชสไตน์เสนอให้ถอนนักรบฮิสบอลเลาะห์ที่ติดอาวุธซึ่งไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐออกไปจากแนวชายแดนทางตอนใต้ของเลบานอนที่ติดกับอิสราเอลและให้ส่งทหารเลบานอนเนี่ยมาประจำการแทน หนึ่งหมื่นห้าพัน นาย เลบานอนก็โทษเลยครับว่าอิสราเอลเองเนี่ยที่ละเมิดมติที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง มากกว่า สามหมื่น ครั้งแต่ว่าทางฝั่งเลบานอนนั้นก็พร้อมจะปฏิบัติตามมตินี้อย่างเต็มที่เหมือนกัน มิคาติเปิดเผยด้วยว่าข้อเสนอของโฮชไตน์ยังรวมไปถึงแผนพัฒนาภาคใต้เลบานอนด้วยคาดว่ากลุ่มประเทศอาหรับจะสนับสนุนแผนการนี้รวมไปถึงประเทศอื่นนอกภูมิภาคนะครับเขาจะหารือกับโฮชไตน์ในอีกช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้าเพื่อทราบท่าทีของอิสราเอลนับเป็นความพยายามทางการทูตของสหรัฐที่มีความคืบหน้าเป็นทิศทางบวกนะครับในการสกัดสงครามในกาซาไม่ให้ลามไปถึงเลบานอนนั่นเองครับ
ส่วนสถานการณ์การสู้รบล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะแนวชายแดนอิสราเอลเลบานอนอิสราเอลยิงขีปนาวุธอย่างไม่ขาดสายสกัดสอยขีปนาวุธที่ระดมยิงข้ามพรมแดนมาจากเลบานอนเข้าไปในอิสราเอลค่ะจนร่วงกลางอากาศกลางอากาศเหนือเมืองคริยัตชโมนาในภาคเหนือของอิสราเอลเมื่อวานนี้เกิดเสียงระเบิดขึ้นหลายครั้งนะคะยังไม่มีรายงานความเสียหายในขณะนี้ค่ะ ส่วนเหตุการณ์เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เกิดเหตุจรวดต่อต้านรถถังถูกยิงจากฝั่งเลบานอนข้ามมายังชายแดนทางตอนเหนือของอิสราเอลบริเวณพื้นที่นิคมเกษตรมาการิออตส่งผลให้มีแรงงานไทยได้รับบาดเจ็บ ห้า คนค่ะ ในจำนวนนี้มีอาการหนักปานกลาง สาม คนส่วนที่เหลืออีก สอง คนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย โดยหน่วยบริการทางการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติอิสราเอลร่วมกับกองทัพอิสราเอลได้เข้าไปช่วยเหลือนำส่งไปยังโรงพยาบาลต่างๆทางเฮลิคอปเตอร์ค่ะ ล่าสุดแพทย์อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลได้หนึ่งคนซึ่งนายจ้างก็พาไปพักยังสถานที่ที่ปลอดภัยแล้วค่ะ นับตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาอิสราเอลยกระดับการสู้รบไปในพื้นที่ชายแดนเลบานอนปะทะกับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์จนเป็นเหตุปะทะรุนแรงที่สุดในรอบเกือบ ยี่สิบ ปีค่ะทำให้ความรุนแรงบริเวณพรมแดนนั้นยกระดับขึ้นนับตั้งแต่นั้นมาค่ะ
ด้านนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานสั่งการให้อัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายแรงงานประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟประเทศอิสราเอลเร่งตรวจสอบสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและหาทางช่วยเหลือแรงงานไทยอย่างต่อเนื่องและขอให้แรงงานไทยที่ทำงานอยู่ในอิสราเอลปฏิบัติตามมาตรการของทางการอิสราเอลอย่างเคร่งครัดด้วย ขณะที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟประเทศอิสราเอลออกประกาศแจ้งคนไทยในอิสราเอลระบุว่าสำนักประชาการและตรวจคนเข้าเมืองอิสราเอลได้เปิดศูนย์บริการทางโทรศัพท์หมายเลข หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด เก้า โดยแรงงานไทยในอิสราเอลที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรือว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยท่านสามารถขอรับความช่วยเหลือเพื่อย้ายออกจากพื้นที่ได้ตลอดวันทำการโดยมีบริการเป็นภาษาไทยหรือว่าแจ้งทางสถานเอกอัครราชทูตก็ได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์นี้ขึ้นให้หน้าจอตรงนี้นะครับ เก้า เจ็ด สอง ห้า สี่ หก สาม หก แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ และ เก้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ สาม หก เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า ห้า ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ